สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องยังกลัวอยู่ ทำภาพให้มันดูน่ากลัวนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันโดยพระวจนะของพระองค์ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ วันนี้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ ดังนั้นแดดจะส่องหน่อย แต่ว่ามันเข้ากับบรรยากาศไหมว่าถ้าเรากลัวผมถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวตอนกลางคืนนะเราเห็นหน้าผมแบบโผล่มา อาจจะทำให้กลัวนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ วันนี้เรามาดูบทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสามด้วยกันนะครับ โยชูวาบทที่หนึ่ง แปด บทที่แปดข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งข้อสองเราอ่านแล้วนะครับ เรามาดูข้อสามเพิ่มเติมอีก พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาอย่ากลัวหรือตกใจนะครับ จงนำทหารทั้งหมดไปกับเจ้าลุกขึ้นไปยังเมืองไอเถิดนี่แน่เราได้มอบกษัตริย์ แห่งไอไว้ในมือเจ้าแล้วพร้อมทั้งประชาชนของเขาเมืองของเขาแผ่นดินของเขาด้วย เจ้าจงทำต่อเมืองไอและกษัตริย์ของเมืองนั้นเช่นเดียวกันกับที่เจ้าทำต่อเมืองเยริโคและกษัตริย์ของเมืองนั้น แต่ข้าวของและสัตว์เลี้ยงที่ริบมานั้นตกเป็นของเจ้าได้จงตั้งกองซุ่มไว้ที่ข้างหลังเมือง โยชูวาจึงลุกขึ้นพร้อมกับทหารไปยังเมืองไอ และโยชูวาได้คัดนักรบกล้าหาญ สามหมื่นคน ให้ยกไปในเวลากลางคืน คุณเห็นไหมครับว่ามันเข้าเรื่องเลยนะ ยังกลัวอยู่นะครับ เพราะอะไรครับ เดาซิ ดูคัมภีร์อีกทีก็ได้ ทำไมถึงคิดว่ายังกลัวอยู่ เพราะว่าลุกขึ้นนะครับ ไปกับทหารนะ ทหาร สามหมื่น คน ไปในเวลากลางคืนครับ คิดออกยังครับว่าทำไมยังกลัวอยู่ ให้ปล่อยให้คิดก่อนสักพักหนึ่งครับ วันนี้มีเรื่องเล่าอีกแล้ว เมื่อเช้านี้ได้มีโอกาสคุยกับศิษยาภิบาลอาวุโสท่านหนึ่งนะครับ ก็หนุนใจกัน เขาเล่าเรื่องให้ฟังนะ ว่ามีผู้รับใช้พระเจ้านะครับ ที่หยุดขอหยุดรับใช้ แล้วเขาเลยต้องไปรับผิดชอบคริสตจักรนั้นเพิ่มอีกในเดือนนี้นะครับ ซึ่งก็ฟังแล้วมันเป็นไงครับ รู้สึกตกใจนะ มีผู้รับใช้พระเจ้าที่หยุดในการรับใช้นะครับ แล้วก็คิดว่ามีอย่างนี้นะครับ มันมีอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ แต่ว่าคิดถึงตัวเองครับ บางทีเราก็คิดกังวลหลายอย่าง แล้วก็ห่วงนู่นห่วงนี่ใช่ไหมครับ บางทีเราได้ยินเรื่องคนที่ หยุดรับใช้พระเจ้านะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะไปทำ field อื่นนะแต่ว่าเราฟังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกยังไงครับ เรื่องต่อไปครับ มัน connect กันนะมัน connect กันหมดเลยตั้งแต่ ไล่กลับไปข้อสองข้อสามนะครับกลับมาดูพระคัมภีร์อีกทีคุณจะเห็นได้ว่ามัน connect กันยังไงนะครับ โยชูวาลุกขึ้นพร้อมกับทหารไปยังเมืองไอและโยชูวาได้คัดนักรบกล้าหาญ สามหมื่น คนนะครับคุณจำได้ไหมว่าครั้งแรกเขาไป กับทหารเท่าไหร่ครับ ที่จะไปเมืองไออ่ะ คำตอบคือข้อสี่ครับ สามพัน คนในบทที่เจ็ดนะ สามพัน คนนะครับ เขามองเมืองไอว่าไงครับ สามพัน คนก็พอแล้วอ่ะถูกไหมครับ เมืองไอนี่ เรียกว่าเล็ก นะครับ แล้วก็ จิ๊บจิ๊บอ่ะ สามพัน คนก็เอาอยู่แล้วครับแต่ว่าวันนี้ยกไปเท่าไหร่ครับ สามหมื่น คนหมายความว่าไงหมายความว่ายังกลัวอยู่ นะครับ ก่อนที่จะพูดเรื่องยังกลัวอยู่เนี่ยลองดูกันว่าข้อหนึ่งข้อสองพระเจ้าพูดอะไรกับเขานะ พระเจ้าบอกว่า อย่ากลัว หรืออย่าตกใจ นำทหารไปนะอาจจะเขาอาจจะทำตรงนี้แบบว่าคือทั้งหมดเลยไง นะ แต่เขาแบ่งนะนะครับลุกไปเมืองไอพระเจ้าบอกว่าไงพระเจ้ามอบกษัตริย์ พระเจ้ามอบประชาชนพระเจ้ามอบเมืองและพระเจ้ามอบแผ่นดินให้กับโยชูวาแล้วครับ ดังนั้นคำสั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เราเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ สามหมื่น กับ สามพัน มันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้าพูดเรื่องถวายก็ยังคิดอยู่นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่พระคัมภีร์ให้เราเห็น ตอนนี้ยังกลัวอยู่จาก สามพัน เพิ่มเป็น สามหมื่น ครับอันนี้เป็นกองระวังหลังนะกอง อ่าเรียกว่าที่จะตลบดักซุ่มนะครับและทหารทั้งหมดยกทั้งหมดไปเลยนะ นี่หมายความว่ายังกลัวอยู่ครับ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรา ผมยกตัวอย่างผู้รับใช้ที่ ถดถอยนะเราใช้คำนี้แล้วกัน ถดถอยในการรับใช้นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเลิกรับใช้มันอาจจะฟังแล้ว มันแรงไปหน่อย แต่ว่าผู้รับใช้ที่ถดถอย แล้วก็ผมก็มองตัวเองครับ บางทีเราก็คิดถึงตัวเราว่า เราก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะ เราก็ยังกลัวอยู่ครับ แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะข่าวดีนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะ คุณมีโอกาสถดถอยได้ คุณมีโอกาสยังกลัวอยู่ได้คุณอาจจะต้องเพิ่มจำนวนทหารมากขึ้นคุณอาจจะต้องเตรียมเสบียงหาวิธีเตรียมวางแผน ทำ หลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก หายกลัวได้ครับ แต่วันนี้ สิ่งที่กำลังบอกเราว่า ความกลัว ยังไงมันก็อยู่กับเรา ปัญหายังไงมันก็อยู่กับเรา แต่เราเองครับ เวลาตกใจ เวลากลัว เวลาเกิดอะไรขึ้นกับเรา คิดถึงพระสัญญาของพระเจ้าครับ สิ่งที่จะช่วยให้เรากลัวน้อยลงได้ก็คือคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าเคยทำ พระเจ้าทำอะไร คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าสัญญา พระเจ้าสัญญาอะไร และโดยเฉพาะเมื่อสามวันก่อนครับ พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัว เรายกให้ ใช่ไหม แล้วก็จงลุกขึ้นไปนะ พร้อมกับคนไปในทิศทางที่พระเจ้านำคุณ แล้วก็พระเจ้าบอกว่าของพระเจ้าให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ แม้ว่าเมื่อหนที่แล้วอาจจะไม่ได้อะไรเลย แต่หนนี้พระเจ้าบอกให้ พระเจ้าเตรียมให้ แต่เราก็ยังกลัวอยู่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามองไปที่ปัญหา แล้วรู้สึกว่าคนเมืองไอมันเก่งอะ ต่อให้มันเล็กกว่าก็ตาม เวลาแรกๆจำได้ไหมครับ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะแพ้เขาอะ เห็นเล็กน้อยจริงๆ แค่ สามพัน ก็พอแล้วนะครับ ตอนนี้ สามหมื่น ยังไม่พอเลยนะ บางทีชีวิตเราก็ตกในเรื่องแบบนี้ คือเกิดขึ้นกับเราจริงๆครับ คือเรายังกลัวอยู่ ต่อให้พระเจ้าสัญญาแน่นหนาแล้ว เราก็ยังกลัวอยู่ครับ ต่อให้เรารู้ว่าพระเจ้า เดี๋ยวพระเจ้าก็จะช่วยเรา พระเจ้าก็จะทำ เราได้ยินเรื่องอะไรบางเรื่องมันมากระตุ้นต่อมกลัวของเราขึ้นมา ทำให้เรายังกลัวอยู่ จะบอกคุณว่าไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติ ถ้าเรายังกลัวอยู่นะครับ แต่เมื่อกลัวแล้วให้คิดถึงพระสัญญาของพระเจ้า คิดถึงพระวจนะของพระเจ้า คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดเมื่อสองวันก่อนว่าอย่ากลัว อย่าตกใจ และพระองค์รู้ไงว่าคุณจะกลัว แล้ววันนี้คุณยังกลัวอยู่ พระเจ้าถึงบอกคุณไว้ก่อน ให้ทบทวนสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับคุณ หรือบางทีสิ่งที่ดีที่สุดครับ ก็คืออ่านคอมเมนต์ของเรากันเอง มันคือสิ่งหนุนใจจริงๆนะ ผมไปอ่านคอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็หลายคนก็หนุนใจอีกแล้วนะครับ และทำให้เรารู้ว่าแม้ว่าเราจะมี สามพัน สามหมื่น สามแสน แต่พระเจ้าเองไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เรามีครับ สำหรับโยชูวามีเยอะนะ ใช่ไหม ทหารมีเป็นล้านนะครับ หมายถึงคนอิสราเอลออกจากอียิปต์มาเป็นล้านคนนะ ตอนนี้น่าจะมีมากกว่านั้นอีกนะครับ แต่ว่าก็ยังกลัวอยู่ แล้วภาษาอะไรกับเราล่ะครับ เราเองก็อาจจะยังกลัวอยู่ได้ และเมื่อเรากลัว ทำยังไงดีครับ บอกพระเจ้า พระเจ้าขอพระเจ้าให้พระสัญญาพระองค์เป็นจริง ขอพระเจ้าหนุนใจ ขอพระเจ้าช่วยให้เราที่จะไม่กลัวด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอสารภาพว่าหลายครั้งเรากลัวและเราเองลืมไป เราไม่ได้คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าสัญญาอย่างหนักแน่น และเราทำเหมือนกับว่าเราไม่ได้ยินสิ่งนั้นหรือลืมมันไป พระองค์เจ้าข้าช่วยเรากระตุ้นเรากระชากชีวิตของเราขึ้นมา ให้เราสามารถที่จะรู้มั่นใจและหนุนใจซึ่งกันและกัน และเราขอหนุนใจด้วยพระวจนะของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยคุณที่จะหายกลัวนะ พรุ่งนี้เรามาดูกันต่อว่าเราจะไปเรื่องอะไรต่อครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ